โอ้ยน้อง ละบ่ต้องอายดอกเด้อลา สารภาพมาสาสิลดโทษให้ครึ่งหนึ่ง ให้ครึ่งหนึ่ง ละบอกสาเด้อว่าคิดถึง ยอมรับสา อายอย่าเก็บไว้ ผู้เดียวเยละนาง เด้อนางเด้อ เด้อนางน้อง ขอเสียงผู้สาวฟังลำดังๆสวัสดีครับผม สวัสดีครับผม ความเป็นจริง นั้นเป็นช่างไม่อาจเรื่องของใจใครกันหักกันละนอรักก็บอกที่คุยก็บอกที่ไอเห็นบอกตกหลุมรักเจ้าแล้วน้องโปรดติดต่อให้ใจตรงกันความสัมพันธ์คบกันก็มาเนิ่นนานห่างไกลกันทุกวันส่งไลน์ไปหาคอยถามไทยกินข้าวเราไปคือใจสั่งกาคิดถึงก็บอกให้ภาษาถูกคำว่า รักมาตรง ผู้สาวหน้าหาดส่งเสียงดังๆนะ ผมใจไว้ให้เธอมาจันมาโดนแล้วหูบอส่งใจไว้ให้เธอมาจันมาโดนแล้วหูบอบอกแต่ลองคำว่าฮักอยากลองให้เธอบอกแน่นะฮักไอ้บ้างก็บอกแน่เด้อสอบเป็นแฟนกันสองเฮาก็แม่นใจเธอบอก ยอมรับสารภาพสารภาพหัวใจ และเก็บอาการใจคนลุ้นหวังลุ้นอยู่ทุกวันอยากได้ยินว่ารักกันมาสั่งความฝันร่วมกันสองเรา ว่าสาน้องว่าฮักอายอย่าให้ทาดนหลายมันคือใจเข้าข้างเจ้าของทั้งหัวใจไอ้บ่มีไผไว้เพื่อสำรองผู้เดียวแขนแขนคือน้องรอเจ้ารับรอง ให้ใจตรงกัน ฮักกันก็บอกกันเด้อล่ะฮักกันก็บอกกันเด้อล่ะวันตาเธอพร้อมเราไปว่าค่อยๆข้างหูกันได้เด้อล่ะพี่สิร้องบอกสะน้องบอกไอ้สะน้องบอกสะน้องบอกไอ้สะน้อง หัวใจมันพร้อม แต่เขา นั้น คนโสดส่งเสียงดังๆหน่อยครับผม ขอบคุณพี่บอยนะครับผมที่ให้ลำเพลินนะครับได้มาร่วมวันนี้นะครับพี่ตั้มด้วยนะฮะ ใจเราเอ๋ยเขาไม่เคยใยดีชาติหน้านี้ขอให้อายสมหวังหญิงคนนั้นที่คิดถึงเขาจังในความฝันความคิดถึงคือเธอชาตินี้เจ้าบ่ฮักอายเลยไม่เคยแม้แต่ในความเพ้อสายตาอายบ่เคยหาเธอรู้ตัวเสมอรักเธอรักเขาข้างเดียวเลี้ยวหาช่องแต่มองคนใดใจไปว่าได้จากอย่างเธอบ่หายก็เลยได้แต่ฟังแต่อีนั้นคิดว่าบ่มีเขาคอยเป็นเงาอยู่บังใจว่าแค่ว่าใดยังบ่มีเขามาบ่บังใจความเจ้าบ่ฮักเลยไม่เคยอยู่ในทางสายตานานมาเจ็บที่ลีคืออายจากเด้จากสิเหตุแนวใดจนถึงวันตายยืนยันคำนั้นรักเดียวเจ้าว่าขอให้อายตัดใจหาใหม่หาคนอื่นแน่เธอไม่เลยอายบ่เคยลืมเธอมันคงเสมอรักเธอไม่เคยเปลี่ยนใจสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมขอเก็บไว้ที่สุดแม้แต่ผู้เก็บไว้เป็นถึงใกล้ชาตินี้บ่มีอะไรแน่นอนสาธุทอชาติไม่มีจริงมีพระนมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยมีใจด้วยตรงกันกับพี่อย่าใจรู้เต็มที่เขาช้ำอย่านำมาชาติหน้าเจ้าหักอายได้บ่ขอให้อายได้เป็นคู่ครองสายตาเธอให้หันหน้ามองหักอายหมายปองเป็นคู่ครองของเธอ กราบวิงวอนเทพไทยเทวาภาวนาขอให้เราได้เจอสายแน่นขอให้อายและเธอหักกันแน่เด้อหักกันชั่วฟ้ามาลาอ้าววิงวอนใจมันคำชวนมากมายนักหักอายหักแต่เจ้าหลายๆบ่ลืมได้เลยอ้าวใจเอ๋ยจะรอถึงวันนั้นยืนยันหักเจ้าบ่ได้ชาตินี้เป็นไปบ่ได้หามองสองบ่มีหัวใจพี่ยังหวังชาติใหม่ขอให้หักสมหวังชาติใหม่คือสู่หัวใจบอกมามาเอ ผู้สาวฟังลำส่งเสียงดังๆนะ เอาครับผม ดอกจานบานแล้วทั่วท้องนาต้นเดือนกุมภามีนาเมษายน คิดฮอดขวัญใจคนจนที่เคยปีนต้นดอกจานหวานใจ ดอกจานละบานเมื่อปีกลายที่ยังจำได้ใต้ต้นกระโดนสัญญาอยู่ข้างกองทนน้ำตาจะหล่นคิดถึงคนรักเดิม ไปใส่นอนวันน้องลาเจ้าบ่มาสัญญาเพิ่มเติมดอกจานบานกลางทุ่งเดิมที่เราเคยเริ่มสบตาสัมพันธ์ เอ๊ะเอ๊ะ ฟาดฟาด รำพันให้หัวใจคนเก่ารำพันให้ในหัวใจคนเก่าเลยมานั่งสกสัมมาขอให้เจ้าอยู่นะแล้วเกิดมากีตาเวียนเรื่องหมดหัวใจขึ้นลงขึ้นมาหมดมีไปใดเฮ็ดจังใดหัวใจหัวแห้งเฮ็ดจังใดหัวใจหัวแห้งดอกจันสีแดงย้ำเศร้าย้ำคำคิดถึงคำอ้อยเบาละของเจ้าสู้ยันเจ้าบอกย้ำว่าถึงหักถึงห่วงเก็บดอกจันเป็นพวงมาใส่มือของทาง มอบดอกไม้หัวใจซึ้งกัน เก็บดอกจานมันในสัญญา จักรจันเรไรร้องมาควายน้อยกลางน้ำจ้องเป็นพยาน คำว่าคือรักบริสุทธิ์ แล้วมาสะดุดหยุดลงตรงนั้น ปีนี้กลางทุ่งดอกจานที่มารำพันเดียวได้ไรแฟน เจ้าดอกจานเคยบานกลางทุ่งไปบ้านในกรุงเสียแล้วละนอ กลายเป็นกุหลาบดับใจผู้ใดนอทิ้งคนมอสอ รอข้างกลางนา ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยวมาถ่าสัญญาหมองเก่ายังค่อยถ่าสัญญาหมองเก่าผู้สาวก็บ้านละไปนั้นบ่สนหนีบ่พ้นความเก่าความหลังย้อนความหวังกับนางบ่สร้างในใจอาย ปันใจไปให้ใครเขาครองปล่อยให้ทุ่งทองละมองเป็นทุ่งแลง ถึงยามดอกจานสีแดงใจสลงแกล้งทรมาน คอยวันละหลายปีพ้นผ่านอ่ะคอยวันละหลายปีพ้นผ่านดอกจานมันแล้วกะลนคือคนหักเจ้ากะหักปานกลางก่อนใส่คอแค้นเจ้ารอแท้น้องเป็นทางผ่าน อดีต รักต้นจานสังหารอาย ผมรู้สึกร้อนมากเลยขออนุญาตถอดเสื้อนะฮะ ขอเสียงคนอีสานบ้านเราดังๆโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวัสดีครับผมโอ้ขอบคุณหลายๆด้วยครับผม โอ้โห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  โอ้จะหล่อสแม่พอถึงลายแล้วก็รวมก็รอฝนก็ตกมาคอยก็ถึงเวลาขอฟ้าขอฝน คนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านบ่อที่จากแต่ดอนโอ้ฮะโอ้โอ้โอ้ละโอ้โอ้ ยิ้มยังโตตีโตยังโตตีโตยังโตตีโต เขายังห่าวยังดองเขายังอุ่นโฮกันเฮ็ดอุ่นใหญ่ คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามกันบ้างเป็นไรโอ้ฮะโอ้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 ละโอ้โอ้ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความรักที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักหัวใจหายเหนื่อย คืนหัวมาแผ่นดินอีสาน บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบังไฟคอยฝนมันตกอ้อนวอนฟ้าคอยฝนมันตกตกแห้งแห้งให้มันแดงเป็นนวลตกอวยอวยมันอวยเป็นหวีโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงถ้ามันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮาไม่ต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมาไม่ต้องกันสักครั้งกลับคืนมาแล้วไม่ต้องสักทีโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ จังว่าสาวสักหน่อยสงกรานต์อายค่อยเจ้าว่าตามคิดฮอดแน่จนหัวใจปวดร้าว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 จากว่าเจ้าไปอยู่ใส่แข่งบั้งไฟด้วยกันปีก่อนอายยังห้ำฮอดน้ำเจ้า อายยังห้ำฮอดคิดถึงเจ้า คิดฮอดเจ้าหลายๆเด้อผู้สาวหน้าห้าง เฮ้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  ขอบคุณนะครับพี่บอยศิริชัยนะครับพี่ต้นสกาล่าด้วยนะครับวันนี้ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาออกกอดความรักที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาออกกอดความรักพักใจหายเหนื่อย หายเหนื่อยคืนหวนมาแผ่นดินอีสานบ้านเฮาเด้อ บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบังไฟคอยฝนมันตกอ้อนวอนฟ้าคอยฝนมันตกตกแห้งแห้งให้มันแดงเป็นน้วยตกอวยอวยมันอวยเป็นหวีโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามา บุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงเขามาทุกข์มันส่งกลับบ้านเฮามาทุกข์ต้องส่งกลับคืนมาวันน้ำสักครั้งกลับคืนมาแล้วน้ำสักทีโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้โอ้ โอ้ฮะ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 โอ้ โอ้ฮะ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 โอ้ โอ้ ขอบคุณครับผม ขอเสียงคนอีสานบ้านเฮาดังๆ
โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ภาคภูมิใจมากวันนี้คนอีสานบ้านเฮามาให้กำลังใจกันวันนี้
แมนแมนครับ
โอ้โห
มีแต่อีสานบ้านเฮา
เห็นหน้าพี่น้องก็รู้สึก รู้ไหมว่าทำไมผมถึงอยากเป็นนักร้อง
ทำไมครับ
เพราะว่าผู้สาวหน้าฮ้านเป็นตาฮักนี่ละมองนี่ละ ผมเลยอยากเป็นนักร้อง
แล้วผู้สาวทั้งห้านนี่เด้ครับ
ไปเซลเซลสาวหนาหานจะได้เมียยืนอยู่นี่แม่ป้อ
โอ้ย
คือ
บ่กุยติถามเนี่ย
คนอื่นคนอื่นอาจจะมีเหตุผลหลากหลายประการมาก
ครับ
ในการเป็นนักร้องแต่ผมมีเหตุผลเดียวคือผู้สาวหน้าฮ้านเป็นตาฮักผมก็เลยอยากเป็นนักร้องครับผม
โอ้ย
หนีผัวมาเที่ยวส่งเสียงดังๆเออ เขาต้องบอกว่าคนจริงเนี่ยเขาต้องบอกว่าคนจริง โอ
เออ้
ยขอบคุณหลาย
กล้ายอมรับกล้ายอมรับ เออ
ๆครับผม ดีใจวันนี้ผมดีใจแห้งนะครับ
ครับ ครับผม
ก่อนอื่นเลยนะครับขอขอขอบคุณนะครับ พี่ชายของผมนะพี่บอยนะครับเห็นเขา เพิ่นโพสอยู่นะครับเพิ่นโพสว่า สีมีหมอลำน้องใหม่มานะครับ
สิมีศิลปินพระเอกมาสมัครไหม
ศิลปินพระเอกมาสมัครใหม่ไม่ต้องไปคิดถึงไกลครับลำเพลินวงศกรนี่แหละครับเป็นนัมเบอร์วันนะครับผม ตัวเต็ง ตัวเต็งในการ ในการจะเป็นหมอลำนะครับจังไรก็ฝากกัน
ครับ
พี่น้อง แม่ยกนะครับสวัสดีแม่ยกได้นะฮะหน้าเวทีนะฮะเอาไว้
เออเออฝากติดตามได้เด้อพี่น้อง พระเอกไม่พระเอกไม่
ฝากพระเอกใหม่นั่นนะครับผมก็ไม่ครับขอบคุณนะครับเวทียิ่งใหญ่แห่งนี้นะครับผมหมอลำใจเกินร้อยนะครับบอยสิริชัยนะครับพี่ชายของผมนะครับดีใจหลายๆนะครับผมช่วงนี้เพิ่นก็กำลัง
ครับ ปั๊มลูก
กำลังปั๊มลูก
กำลังปั๊มลูก
ที่จริงเรื่องของการปั๊ม
เดี๋ยว
เฮ้ย
โอ้ยเนาะ
บอกเล่าเลยอะ
เออบอกเล่านี่แหละ
เรื่องการปั๊มลูกบอกกันอยู่หลังหานมัน
ครับ
เราอยากได้ผู้ชายผู้หญิงเลยนะ
เออเราอยากได้ผู้ชายผู้หญิงบ่นี่
อัน อันนี้ก็ครับ
เอาไปแน่ป่ะนะ
มัน
อืม
ผมผมถือผมถือคตินะ แฟนเพลงจะชอบขอหอมแก้มหมอลำขอหอมแก้มศิลปินหน่อยผมบอกเลยถ้าใครขอหอมแก้มผมผมหอมคืนแฟร์ๆผมหอมคืนแฟร์ๆแต่ว่าแต่ว่าวันนี้ใจเย็นก่อน
นี่ เออมื้อนี้ใจเย็นๆก่อนจะเปล่า
ใจเย็น ขอขอบคุณครับพี่บอยแล้วก็พี่ตั้มสกาล่านะครับวันนี้ครับพี่ชายที่น่ารักของผมนะครับแล้วก็พี่ๆน้องๆชาวคณะหมอลำขวัญหมอลำใจเกินร้อยนะครับวันนี้ครับมาให้กำลังใจที่ขาดไปนะครับพี่น้องแฟนเพลงนะครับผมที่มาให้กำลังใจบอกเขาในมือนี้อ่ะเพื่อเป็นการ
ครับผม ครับ
ขอกำลังใจแรงหน่อยนะขอเสียงคนอีสานหน่อยดังๆอีกหนึ่งรอบนะครับผม
ครับ โอ้
อยู่ใส่กระหักแพงกันนะครับผม
แมนครับ
ผมมีอย่างหลายครับผมดีใจที่ได้มามองนี่นะครับผม กะ เดี๋ยวเดี๋ยวสิมี ศิลปินท่านต่อไปขึ้นมาอีกนะครับผมให้ได้ฟังลำการร้องเพลงไปอีกนะครับ
แมนนะครับ แมนนะครับ
ลำเพื่อนกับคงสีมามอบข้อมูลไว้เท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมคิดว่าลำเพื่อนเลยนะครับผมขอบคุณหลายๆครับ
พี่น้องปรบมือให้แน่เรา
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม